บ่อย
ในฐานะที่เราไม่ได้ไปกันหลายงาน
อ่า
เต็มที่เลยวันนี้
พี่ถามจริงๆว่ากลับมาตอนเนี้ยมันโพลไหน มันคิดสิ่งหรือสิ่งคิด
เอาต้องไปดูในซีรีส์สิครับผม
เอางี้พี่ได้ดูยัง
พี่ดูแค่ teaser ไปพี่จะถามว่ามันแต่ว่ามันเป็นคิดสิ่ง
เออ ดู EP 1ยัง
ยัง
คือต้องลองดูก่อนต้องลองดูก่อนถึงจะกำหนดได้คือผมว่ามันแล้วแต่ผู้บริโภคเลยฮะสามารถช้อปปิ้งโพลได้ตามสบาย
ต้องดูก่อน
แต่ก่อนหน้านี้มันเป็นสิงโตคิดมาก่อนใช่ไหม
เลย มันเป็นคริสสิ่งที่เท่ากับสิงโตคิดมาก่อน
อุ้ยเราแหกกฎทุกกฎเลยเนอะ
ครับ
<laughs> ไม่ได้แหกกฎทุกกฎก็เป็น <laughs> ตอนนั้นมันยังไม่มีกฎไง
ใช่
ตอนนั้นยังไม่มีแบบว่าใครกำหนดไว้ว่าแบบมันต้องเป็นยังไง
มันอาจจะถูกโยงมาจากคำว่าพีรยาแหละ
อ่า
ที่พีรยามันเป็นพีรวัตรกับปราชญาเขาก็เลยเอาชื่อเล่นให้ตามกันมาเฉยๆ
แต่ณวันนี้ก็คือ
ครับ
พิริยาหรือยาละพี
เออ
ให้ไปดูกันเอาในซีรีส์เอง
ช่วยตอบให้กำลังใจหน่อย
ถ้า
ได้ดู EP 1กันยังครับได้ดู EP 1กันยัง
<laughs>
ก็ไปซ่อมคอมอยู่อ่ะ
อ่า
อ่ะ แล้วตอนดูรู้สึกว่ามันเป็นโพลไหน
ก็น่าจะตามเนี้ย
ได้ข่าวมันเขียนว่าคิดสิง
อ่า
เออแต่ก่อนมันสิงคิดไง
อ่าใช่
แต่เอาจริงๆแล้วมันคิดสิ่งมาตั้งนานแล้วนะ ไม่หมายถึงว่าชื่อเวลาคนเรียกอะมันคิดสิ่งมาตั้งนานแล้ว
เออแต่สิงโตเป็นพระเอกไงเขาเป็นนายเอก
เดี๋ยวนะตอนนี้พี่ๆกันมาตีกันเรื่องโพลแทนโพลถอดเหรอฮะ
<laughs>
เลยสับสนไงว่าสรุปว่าเราจะเปลี่ยนโพหรือว่าไง
เอาเป็นตัวแทนเป็นตัวแทน
เออตัวแทนก็ให้ไปดูกันก่อนอยากให้ดูกันไปก่อนตั้งแต่ EP 2เป็นต้นไปอะไรอย่างเงี้ยมันจะ EP 1ทุกคนยังไม่ได้ดูกันเลยดูยังครับ
ทำไมมันจะมีพลิกโพเหรอ
คือ ไม่คือถ้าถามพวกเราสองคนพวกเราขออนุญาตตอบแค่ว่าพวกเราเป็นผู้ชายสองคนที่รักกันฮะ
อ่าจริงๆ
เพราะฉะนั้นคุณจะเลือกอะไรมาก่อนแล้วแต่คุณนะฮะ
อันเนี้ย จริงๆจริงๆนิยามเนี้ยจริงๆนิยามเนี้ยนิยามที่ว่าผู้ชายสองคนรักกันอ่ะมาตั้งแต่โซตัสแล้วนะ
ให้คนดูเลือกได้ ถูกต้องถูกต้อง
เห็นป่ะ ใช่ป่ะเราคีปอันนี้มาตลอดเป็นแค่ผู้ชายสองคนที่รักกันเพราะงั้นใครจะยึดโพไหนก็แล้วแต่ที่ชอบเลยครับ
แล้วแต่ช้อปปิ้งเลยครับ
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยความรักเปลี่ยนแปลง
ความรัก
อันนี้ตอบในแง่ของตัวละครหรือว่า
<laughs>
ในแง่
ลองตอบเป็นคิดเป็นสิ่งดูซิ
<laughs> มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ครับเพราะมันเหมือนเดิมมาโดยตลอด
เออ
ใช่ ใช่เพราะมันไม่มีเปลี่ยนอะไรหรอกฮะ
ถ้า ไม่ถ้าเกิดว่าเอาตามหลักความจริงแล้วเนี่ย ความรักไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้บ่อยได้เท่าอากาศ
อ่าใช่
เออ แล้วทำงานอะไร กดอะไรน้อง
เข้าไป
อ๋อ
แล้วบางทีแฟนคลับแคปเป็นมีมด้วยนะ
ใช่สลับกับตอนสมัยโซตัสซึ่งแบบว้าให้ตายแล้วเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันเนาะ
<laughs>
มันเหมือนเดิมไหม
มันก็ไม่ค่อยเหมือนหรอก
พี่ว่ามันเหมือนเดิมนะ
inner อะไรบางอย่างมันอาจจะเหมือนเดิม
ขอบคุณนะครับ
แต่เคมีมันฉ่ำมากเลยนะ
ในแง่เคมีผมการันตีว่ายังเหมือนเดิม ใช่
แล้วในแง่ของ NC ล่ะมันแบบ มันวัยทำงานมันโตขึ้นมันจะต้อง
พอพวกเราโตขึ้นแล้ว
มันไม่เหมือนเดิมอยู่แล้วในแง่มุมตามอายุอะไรอย่างเงี้ยที่มันมากขึ้นโซตัสมันเรียนอยู่ไงครับ
ใช่ เพราะ แล้วความรักมันค่อยๆก่อตัวนะแต่ว่าเรื่องนี้คือเราเคยรักกันมากๆมาแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเราก็เคยเป็นแฟนกันมาแล้วเพราะฉะนั้นมันต้องมีเรื่องแบบนั้นอยู่แล้วนะฮะถ้าเคยเป็นแฟนกันมาแล้วนะฮะ
ใช่ แล้วก็เลิกกันไป
แล้วมันจะเป็นดีไซน์แบบไหน NC
NC ดีไซน์แบบไหน
เออพี่
เดี๋ยววันนี้คำถามน่ากลัวมากเกิดอะไรขึ้น
อยากรู้ไงว่าเราโตแล้ว
วันนี้คำถามน่ากลัวมาก
เอางี้เอาเป็นว่า love scene ต่างๆอ่ะคริสกับสิงโตมีการดีไซน์กันมากขึ้น มากกว่าตอนโซตัส
ครับ
เอาเป็นว่ารับรู้ไว้แค่นี้ก่อนถ้าอยากรู้ว่าแซบไม่แซบ
แล้ว
EP 2 EP 3 EP 4 EP 5 EP 6 EP
มีทุก EP เลยเหรอ
ไปดูเอง
เราตื่นเต้นมั้ยที่จะต้องกลับมา NC ด้วยกันอ่ะ
ไม่ตื่นเต้นนะครับ
มันสนุกมากขึ้นเยอะเลยครับถ้าพูดจริงๆเพราะว่า
<laughs> พี่ ผมอยากให้พี่ไปยืนตรงนี้แล้วเอาหน้าเมื่อกี้โอ้มันสนุกมากเลย
มันสนุกตรงที่ว่าเรากล้าที่จะเริ่มดัดแปลงบางอย่างนัดแนะพูดคุยกันว่าเอ้ยผมอยากให้เพิ่มตรงให้มันสนุกขึ้นนะฮะ
ดับอะไร
ครับ เอ๊ะเราพูดอะไรผิดไปปะวะ
ฉ่ำมะเอาแสดงว่ามีการ improvise ด้วย
ฉ่ำไม่ฉ่ำผมบอกได้แค่ว่ามันจะมีวันที่ถ่ายติดกัน 3-4 วันเราก็คุยกันว่า
อืม
love scene ทุกวันเลยเนาะ
อืม ปากเปื่อย
เอาแค่นี้ก่อน
อุ้ยปากเปื่อยด้วยเหรอ
ปากเปิดด้วย
ครับ
<laughs>
นี่ว่าอะไรอ่ะ
วันนั้นที่เราสัมภาษณ์
คิดสิ่งผู้หิวโหยฮะมันห่างมานาน
อ๋อแสดงว่าพอมันหิวปุ๊บมันก็จะแบบว่า
ใช่ มันแบบอ้าวอ้าวอ้าว
มันจะมุมมามเลยเหรอ
เอาง่ายๆแค่
ประมาณนั้นเลยฮะ
EP 1ก็มี love scene แล้ว
ใช่
เอายังไม่ได้ดูยังไม่รู้
ไม่งั้นก็คือแจ้งไว้ตรงนี้คือทำให้เด็กมันดูใช่ไหม
ใครซ่อมคอม
อา
ทำให้เด็ก่ในค่ายมันดู
ผมรู้สึกว่าทำให้ดูกันเองครับว่าแบบเฮ้ยเราดีไซน์อุ้ยอันนี้มันได้เว้ยอะไรเงี้ย
เลยใช่ไหมครับสำหรับ love scene บทอะไรที่
อุ้ยมันไม่หนักมันไม่หนักขนาดนั้น
หนักครับ
แป๊บนึงเล่นกับใครอ่ะ
เล่นด้วยกันเล่นเรื่องเดียวกันปะเนี่ย
เอาจริงๆก็ถือว่าหนักที่สุดเท่าที่เราเคยทำงานด้วยกันมาแล้วใช่ใช่
ในมุมผมมันยังไม่ได้โหดขนาดนั้น
อืม
มันแค่ค่อนข้างหลากหลายและก็เยอะ
อืม ใช่
ดู
เริ่มต้นยังจูบเลยต่อไปจะขนาดไหนดีนะ
มันเป็นแฟนกัน
<laughs> จริงเหรอ
มันเริ่มจากการเป็นแฟนกันไงครับมันไม่เหมือนเรื่องอื่นที่แบบว่ายังไม่ได้คบ่กันอันนี้คือคบกันมาตั้งแต่
ใช
EP แรกแล้ว
คนเคยเป็นแฟนกันมาตั้งเป็นปีๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะต้องมีอะไรบ้างถูกไหมฮะถูกไหมฮะ
ก็ประสบการณ์พี่พี่ก็เป็นอยู่แล้วนั่นแหละ
<laughs>
<laughs>
เกิดกัน
ตัดเลย
<laughs>
คิดว่าถามติว่า
เออใช่ใช่ที่พี่ตีมาถามหมดที่ตีมาถาม
พี่ติครับพี่ติพี่ติ
ถามพี่ตี
พี่ถามกลับนะ
ฮะ
เอาไหม
ผมอยากรู้อ่ะ
พี่ถามกลับนะ
บอกหน่อยไม่ได้หรอ
พี่ถามกลับนะ
คิดอยากรู้อ่ะ
ไม่กินฟรีจะไปแล้วนะ จะไปเอาไหม
พี่
โอเคครับผมฝากซีรีส์ด้วยแล้วกันนะครับ
เอาตอนไหนยังไง
กลัวแล้ว
ตอนไหนยังไง
โอเค
ก็ ฝากซีรีส์ด้วยนะครับเพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อย The X Morning ครับผมก็
ครับ
on air ทุกวันพฤหัสนะครับทาง GMM 25 นะครับผมเวลา
ครับ
สองทุ่มครึ่ง ครับ
ฝากเพลงประกอบซีรีส์ด้วยครับตอนนี้มีปล่อยออกมาแล้วก็คือเพลงที่เราร้องด้วยกันนะครับเพลงรักก็ได้ครับแล้วก็อีกเพลงหนึ่งเพลงแก้ข่าวตอนนี้เป็นคริสร้องซึ่งในเรื่องเนี่ยติดตามกันไปอาจจะมีเพลงอื่นๆออกมาอีกครับฝากด้วยครับ วันนี้เป็นวันที่สัมภาษณ์น่ากลัวมาก
โอ้ยเหนื่อยเลย
วันนี้คำถามน่ากลัวมาก
เหนื่อยเลย